สวัสดีค่ะ ต้อนรับทุกคนเข้าสู่พอดแคสต์เพลงพาไป EP 3 ก่อนลา บทเพลงแห่งการอำลาและความทรงจำ หากจะพูดถึงเพลงไทยที่สะท้อนอารมณ์ของการจากลาอย่างอ่อนโยนและงดงาม เพลงก่อนลาของวสันต์ 17 คงเป็นหนึ่งในบทเพลงที่ถูกนึกถึงมากที่สุด เพลงนี้ไม่ได้เป็นเพียงเสียงดนตรีที่บอกเล่าการอำลาเพียงเท่านั้น แต่เป็นการเก็บรักษาความทรงจำ ความผูกพัน และความงดงามของช่วงเวลาที่กำลังจะผ่านไป เพลงก่อนลาเป็นการถ่ายทอดประสบการณ์ร่วมของมนุษย์ทุกคนในการจากลาไม่ว่าจะจากลากับคนรัก เพื่อนฝูง หรือช่วงเวลาสำคัญในชีวิต เนื้อหาของเพลงไม่ได้มุ่งไปที่ความเศร้าโศกเพียงอย่างเดียว แต่แฝงไปด้วยความอบอุ่น ความเข้าใจ และการส่งต่อความรู้สึกดีๆ ให้คงอยู่ต่อไป ประเด็นหลักของเพลงคือแม้จะจากแต่ความผูกพันไม่สูญหาย อารมณ์ของเพลงนั้นเต็มไปด้วยความโหยหา แต่ไม่ถึงขั้นสิ้นหวัง เป็นการจากลาที่สง่างามและมีคุณค่า จุดเด่นของเพลงนี้คือการใช้ถ้อยคำที่เรียบง่าย ฟังแล้วเข้าใจทันที แต่ซ่อนความหมายลึกซึ้ง คำร้องเน้นสั้นกระชับ และมีจังหวะเหมือนบทกวี ภาพพจน์ของเพลงมักเกี่ยวข้องกับเวลา การเดินทาง และความทรงจำ ทำให้ผู้ฟังสามารถแทนค่าประสบการณ์ส่วนตัวเข้าไปได้ โทนของภาษาไม่ใช่คำอำลาที่ตัดขาด หากแต่เป็นการบอกลาอย่างนุ่มนวล พร้อมฝากความรู้สึกดีๆไว้ ทำนองของเพลงก่อนลามีเสน่ห์ตรงความเรียบง่ายและการลื่นไหลของเสียงดนตรี โดยใช้เมโลดี้ที่ไม่ซับซ้อน แต่ติดหูและสามารถร้องตามได้ง่าย จังหวะของเพลงอยู่ในระดับปานกลาง ไม่เร่งรัดจนตึงเครียด และไม่เชื่องช้าจนหม่นหมองเกินไป การขับร้องเน้นความอบอุ่น ถ่ายทอดด้วยน้ำเสียงจริงใจมากกว่าการโชว์พลังเสียง ทำให้ผู้ฟังสัมผัสได้ถึงความจริงใจในทุกถ้อยคำ ดนตรีในเพลงนี้มีการผสมผสานเครื่องดนตรีสากลเข้ากับโทนลูกทุ่งลูกกรุงได้อย่างลงตัว โดยใช้กีตาร์และคีย์บอร์ดในการวางรากฐานบรรยากาศอ่อนโยน ใช้กลองและเบสคอยขับเคลื่อนจังหวะอย่างเรียบง่าย แต่หนักแน่นพอให้เพลงมีมิติ ไดนามิกของเพลงมีการปรับขึ้นลงเล็กน้อย โดยเฉพาะในท่อนฮุก เพื่อขับเน้นความรู้สึกอาลัยและจดจำได้อย่างชัดเจน เพลงก่อนลาเป็นการสื่อสารแนวคิดสำคัญว่า การจากลาไม่ใช่การสิ้นสุด ความผูกพันและความทรงจำยังคงอยู่แม้เวลาจะผ่านไป เป็นเพลงที่ตีความได้กว้าง ไม่ว่าจะในมิติของความรัก มิตรภาพ หรือการอำลาช่วงชีวิตหนึ่ง ฟังแล้วทำให้ผู้คนย้อนทบทวนคุณค่าของความสัมพันธ์ และช่วงเวลาที่ได้ใช้ร่วมกัน มอบทั้งน้ำตาและรอยยิ้มในเวลาเดียวกัน เพราะแม้จะโศกเศร้า แต่ก็ยังอบอุ่นด้วยความทรงจำที่งดงาม เพลงก่อนลาของวสันต์ 17 จึงไม่ใช่เพียงเพลงแห่งการอำลาเท่านั้น แต่เป็นเสียงกระซิบของหัวใจที่บอกเราว่า การจากลาไม่เคยพรากทุกสิ่งไปจริงๆ เพราะสิ่งที่เหลืออยู่คือร่องรอยของมิตรภาพ ความรัก และช่วงเวลาที่งดงาม เพลงนี้จึงไม่ได้ทำให้เราหม่นเศร้า หากแต่สอนให้เราเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์ที่เคยมี และทำให้การจากลานั้นเป็นภาพที่สว่างไสว ไม่ใช่ความมืดมน ทุกถ้อยคำในเพลงเป็นเหมือนของขวัญจากเวลาที่ห่อหุ้มด้วยความอบอุ่น ดนตรีที่เรียบง่ายแต่ลึกซึ้งก็เหมือนกับชีวิตที่ไม่จำเป็นต้องหวือหวา เพียงแค่จริงใจและมีความหมายก็เพียงพอ ดังนั้นเพลงก่อนลาจึงไม่ใช่แค่บทเพลง แต่เป็นความทรงจำที่ร้องซ้ำได้ในหัวใจ เป็นเครื่องเตือนใจให้เรารู้จักเก็บเกี่ยวความงดงามของการพบเจอ และโอบกอดทุกวินาทีที่ยังมีอยู่ เพราะเมื่อถึงวันที่ต้องเอ่ยคำลา เราจะรู้ว่าสิ่งที่งดงามที่สุดไม่ใช่การจากไป หรือการอยู่ต่อ แต่คือการที่เราเคยได้ใช้เวลาร่วมกัน
ยังไงก็เป็นเพื่อนกัน เอ่ยแค่เพียงคำลา ทั้งค่ำคืนนิทราไม่ว่ายังไงเรายังจะกลับมาพบกัน